สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ถูกซ่อนเร้นไว้นะครับ หลายหลายหลายคนถามว่าปลูกแต่ไม้ที่กินไม่ได้นะครับ วันนี้จะพามาดูไม้ที่มันกินได้นะครับ มีอยู่ในสวนนะครับ ลองมาดูครับมันคืออะไรครับ อ่านี่ครับ เป็นอีกพื้นที่ด้านบนนะครับ อ่าจะรกหน่อยนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นไม้ที่กินได้ครับ ไม้ไผ่ครับ แต่เป็นไผ่หวานครับ ตัวนี้จะเป็นบงหวานเมืองเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อ่านะครับ ฝนมาก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ แต่ก่อนไผ่ตัวนี้เป็นรายได้หลักนะครับ จะมีพื้นที่ปลูกไผ่อยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ นะครับ อ่า ปลูกประมาณทั้งแถวทั้งร่องนะครับ อยู่สี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้ หน่อกำลังขึ้นเยอะนะครับ โดนฝน โดนฝนไปสองวันนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นนะครับ อืมครับ ดูกอนะครับ เข้ามานี่เย็นแล้วนะครับ ส่วนนี้ ดูนะครับ เย็นสบายมากนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ถ้าทำงานที่นี่ก็คือทำงานในร่มแล้วครับ นี่สบายแล้ว เย็นแล้วครับ เดินพาชมไปเรื่อยๆนะครับ จะมีแปลงด้านบนนี้จะมีไผ่นะครับ มีอยู่ไผ่ ไผ่บงหวานนี่จะมีอยู่หกสิบแปดต้นนะครับ หรือหกสิบแปดกอนะครับ ดูครับ มีสัตว์เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ มีนกเข้ามาอาศัยนะครับ อีกโซนหนึ่งจะเป็นไผ่เหมือนกันครับ แต่เป็นไผ่ใช้สอยนะครับ จะมีหลายประเภทนะครับ แบ่งแยกไว้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่ที่กินได้นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่หวานนะครับ ไผ่หวานเมืองเลยนะครับ บงหวานเมืองเลยนะครับ แถวนี้เกียรตินิยมชอบมากเลยนะครับ ดูนะครับ ไม่ใช่แค่คนนะครับ สัตว์ก็มากินนะครับ ดูลักษณะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะปลูกสี่คูณสี่นะครับ ทั้งแถวทั้งร่องนะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงร่องไผ่ปีนี้ว่าจะแซม พวกไม้หลักไว้ด้วยนะครับ พวกสะเดาพวกประดูนะครับแซมร่องกลางๆไว้นะครับ ก็จะปลูกไว้ประมาณนี้นะครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ อ่าครับจะรกหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่มาเยี่ยมด้วยนะครับ สวัสดีครับ